ในคลิปนี้ผมกับเพื่อนจะต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางทะเลทรายให้ผ่านถึง เก้าสิบเก้า วัน และจะต้องไล่ล่าจับโจรทั้ง สี่ คนมาไว้ที่บ้านไปกันที่วันแรก
นี่ไลฟ์สิบ
อุ้ยม้า
งง
โอ้ยมา มาเด็ดเร็ว ดูกล้ามมึงดูกล้ามกู
เฮ้ยจะตายห่วงห่วงโอ้ยน้ำเบ็ดตั้งสี่สิบอะ
เฮ้ยเจอโบสถ์มีโบสถ์ด้วยตรงนั้นน่ะลุยเลยไหมเราไปดิ
มาดิกระบี่เรืองแสงมาแล้ว
เกมซัดมันไอ้โจรโอ้โหแม่งโคตรเท่
อืมแมสเซิร์ฟเวอร์งงห่วงห่วงห่วงอะไรอะ
ไขมันสัตว์เชื้อเพลิง
เฮ้ยมีหมาด้วยหมาตัวเล็กจังอืมฟันแม่งเลย
เฮ้ยได้เพชรโอ้ยได้เพชรว่าจังไปไหนกันดี
คิมทำอะไรคิมผูกคอม้าเหรอคิม
และเกมก็เจอจุดล่อนแร่
มีที่ร่อนแร่ด้วยมึงเซียนไม่ใช่เหรอร่อนแร่อะ
ไหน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 แล้วจานอยู่ไหนอะ
จานในนั้นน่ะในบ้านอะ
โอ้ยเฮียขวานโคตรเท่จากนั้นก็มีตัวอะไรแปลกๆบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองอยู่ในความมืด
คือตัวอะไรอ่ะ
แพะ
หมา
น่าจะ
แกะ
หมู
หมูมั้ง
อ้าวตอบไม่เหมือนกันสักคนหมูป่าหรือเปล่า
ไก่
แล้วแหละต้องตักทรายก่อนวะโอ้โห
เราสามารถเล่นทุกเกมในเกมนี้ได้งั้นเหรอ
ล้างอยู่ อืม
เฮ้ยได้แร่ได้ทองผมใช้เวลาล่อนจนหมดวันที่หนึ่งและถึงวันที่สองก็ได้อุปกรณ์ใหม่ติงติงติงอู้ได้ขวานแล้วได้ขวานได้หอกกูต้องยกดัมเบลเพื่อจะได้มีกล้ามต่อมาก็ตกกลางคืนแต่ก็ยังไม่มีตัวอะไรมาไล่เราจนถึงวันที่สามก็ไปจับโจรคนแรกไปไปจับโจรกันเถอะอุ้ยโจรเต็มเลยมีสั้นเหรอมีสั้นเหรอเรียบร้อยเอาไปอุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ยจะตายมาดิเอ้ยบอสบอสบอส
เลือดแปดร้อย
ไอ้แบ็คแจ็คเหรอไอ้บัณฑิตแจ็คอุ้ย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 หิวหิวเอมี่ตายนะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเย้จับโจรกลับบ้านจากนั้นก็ตกกลางคืนเฮ้ยมืดแล้วอะไรอ่ะคาซีนมีคนมาบุกโจรมาปล้นเราเฮ้ยไอ้กวางมา
ตลกมากอะ
เต็มของไปไงและในวันที่สี่ก็มีอุกกาบาตตกลงมา
มีบางสิ่งบางอย่าง
เฮ้ยอะไร
คืนนี้มีคนบุกแล้วก็มีอะไรร่วงลงมาจากฟ้า
เฮ้ยดาวตก ดาวตก ดาวตกนนนนนนเห็นพอดี
คิมแล้วคิม
นาฬิกาเป็นเทนนี่เฮียกูจะเอาก่อนกูไม่ให้
หมีเนี่ยนะ
โอ๊ยขอทอ
โอ้ยทอ
ขอทอเก็บเลยโยเยดิตีหัวคนดิมันเป็นหกสิบเองค้อนอะ
เอาค้อนไปตีหรือเปล่าไปย้ายของหรือเปล่า
ใช่เหรอ
และในคืนนี้ก็มีคนมาบุกบ้านคนร้ายมาแล้วโจรโจรมาแล้วโจรโอ้ยโจร
เห็นแล้วร่วงมาจากฟ้าเหรอ
ชนะแล้วเหรอมาดิมาดิมาดิ
หืมเออนั่นไง
เรียบร้อย
โอ้
อยู่ไกลเลยนี่เดินได้สะดุ้งสุดขอบแมปเลย
คน ต่อไปในวันที่แปดผมก็ให้คิมไปช่วยเกมแล้วก็ได้ทำอาหาร
คิมเล่าเล่าจระเข้นะโคตรดุเลยเอาดาบไหมนั่นในบ้านมีดาบอยู่อะ
อาหารใช้กี่อันอะสามอันปะ
ฉันใส่ไปสามอ่ะผมใช้เวลาทั้งวันทำกองไฟไปเลเวลหกเพราะว่าในวันถัดไปเราจะไปจับโจรอีกสามคนไปเร็วไปเร็วไปเร็วทุกคนไปจับโจรคนที่สองกันเถอะ
โอ้โหนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแปดร้อยเฮียครึ่งหลอดแล้ว
เอาข้างนอกยังไม่เคลียร์เลยปึ้งปึ้ง มาดิมาดิ
พี่ระวังกับดัก
อ้าวกูจับอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยเอ้าอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอแซงกับไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยอยู่ด้วยกันเลยนี่
โอ้
อ๋ออ๋อโอ้กูจะตาย
โอ้ แซมตีแซมตีโคตรแรงเลย
ไอเกมอยู่ไหนเอาตีฟรีตีฟรีเรียบร้อย
มันมันจับปีหรือจับตายเนี่ย
เป็นสลบ
โดนไลเซเบอร์แล้วสลบเลยนะ
อุ้ยกับดักโอ้
บ้าน
อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
ยทำไมใกล้กันจังอะ
ใช่ damage แรงในแซมเล่นปืนอ่ะ
มาดิกูเล่นกล้ามไม่สนอะเล่นปืนแล้วไง
<laughs>
พวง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 กูกู
ชาร์จชาร์จละกูอะ ปึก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 โอ้ยกูจะตาย
อุ้ย คนที่สามอีกคนหนึ่งหาไปเลย
จากนั้นก็ตกกลางคืนทำให้เราต้องกลับมาบ้านกันก่อน เรียบร้อยได้สองคนคนสุดท้ายและในคืนนี้ผมก็กลับมาเก็บไม้จนถึงวันที่สิบเก้าก็ไปจับโจรคนสุดท้าย ไปเร็ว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 เกมมา กูว่ามันน่าจะโหดแน่เลย
ม้าบ้านไหนก็โดดสูงขนาดนี้วะชีวิตจริงม้ามันก็โดดไม่สูงขนาดนั้นนะ
ไหนวะเกมเกมโดดดิ โอ้ โคตรสูง
เอ้าใครตาย
อำเภอตายเอ้ยศพศพมันเป็นศพนู่นนู่นเจอแล้วโอ้ยมีตาแดง โอ้โห เยอะเกิน
โอ้โหอุ้ยตีแรงมาก
มันลูกซองอัดหน้านี่ เฮ้ยคิมตายคิม โอ้คิมขึ้นหลังคาเฮียคืออะไรอ่ะขึ้นได้ไง เกมตายอีกแล้วโอเคมึงตายสองแล้วนะ
เออ
โอ้ยโดนหนีบ
ปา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 เข้าไปเดี๋ยวบอสสุดท้ายแล้ว spawn castle อุ้ยเจ็บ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 เจนเด้อทุกคนปึ้ง ปึ้งเรียบร้อย มาแล้วตาแดง
กวางตาแดง
จับเสร็จผมก็รีบกลับบ้านเพราะคืนนี้กวางตาแดงเอ้ยโอ้โหตาแดง
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยถ้าไปเดินใกล้มันแล้วใจเต้นด้วยนะน่ะ
อือหือโคตรบางอ่ะในตอนเช้าของวันที่ยี่สิบหกก็เกิดเรื่องกับม้าของคิม
ทำไมคิมพิมพ์ในช่องแชทว่าม้าเกิดอะไรขึ้นไก่ดองกันเลย
อะไรเหรอม้าตายเหรอ
ม้าตีลังกาคือม้านอนแล้วแบบพอคิมไปขี่ม้าคิมก็นอนไปกับม้าดันไม่ได้เหรอ
มันจับใส่กระเป๋าได้ปะ
ตอนนี้คือมีแค่คิมที่แบบใช้ม้าได้ทิ้งน้องไว้นี่ก่อนก็ได้ค่อยมาเอาคืน
เออคิมก็ไม่เอา ผมใช้เวลาฟาร์มของทั้งวันจนไปถึงวันที่สี่สิบสองโอ้โหตรงนี้เป็น dungeon ไหมเนี่ยเดี๋ยวเหอะมันเกิดเป็น wave อะ
เกมพี่ไม่อยากพูดเลยแต่พี่มองเสื้อเกราะเกมเป็นเสื้อแก๊ปขอโทษ
มาดิแต่ปืนกูแรงจัดเลยผมใช้เวลาสักพักเคลียร์ตรงนี้คนเดียวจนไปถึงชั้นสามโอ้ตีทะลุได้ด้วยเท่จังเย้ ชนะแล้วเปิดกล่องแดงได้ขวานเพชรโอ้โหเพชรต่อมาผมก็ได้ไปช่วยเกมในวันที่ห้าสิบมาช่วยแล้วเกม
โอ้เจอบ้านเอารออีกโอ้จระเข้หกตัวไม่จระเข้แสนดีเดี๋ยวกูเจอกูเจอบ้านอินเดียแดงอ่ะ โอ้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 พิษไอสัตว์เออเออเออ
โอเค ตายอีกแล
หิวน้องก้ลับมามีเม็ด
ว
อินเดียแดงได้ไปที่เดิมด้วยจุดเดิม
คิดอันหนึ่ง
ไปถึงผมก็นำเกมกลับมาที่บ้านเพื่อชุบและในวันที่หกสิบเจ็ดก็ไปเจอฝูงม้า
เฮ้ยโซนหน้าหนาวเออโซนหิมะเอ้าหิมะไม่แค่เนี้ย
เฮ้ยมามาไอ้มิ
ต้องมีอ่านม้าก่อนถึงขี่ได้อ๋อต้องต้องฝึกด้วยต้องฝึกด้วย
กำลังไป ฝึกมาแล้ว
ยิงม้าไม่ได้ด้วยม้าเป็นหินอะ
เย้
โอ้โหเทคมาโฮเลย
ต้องไปเรียนการขี่ม้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
และเกมก็ไปตายอีกแล้ว
เอ้ยนั่นไง
เรียบร้อย
มันมันโกรธสี่ตัวนะหมีหมีสองเสือหนึ่งอ่ะ
อุ้ยจะตายจะตาย
ตาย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  damage มันแรงเว้ย
เนี่ยมันกวนตีนมันโดดหลบมันรู้ว่ากูยิงอ่ะผมพยายามช่วยเกมจนไปถึงตอนกลางคืนแต่ก็ เอมี่แกต้องแบกแล้วเช้าวันที่เจ็ดสิบหกเอมี่ก็มา
เห็นแล้วเห็นแต่เห็นแต่จางนี่ไงมาแล้ว
เอมี่มาแล้ว
โฮตาโลนทุกเขาโลเทโกมอง
ขี่ได้
เด็กบอยโอ
เทคมาโฮ้โฮตาโลน
เอมี่เร็วเร็ว
ระวังโดนเชือกนะพี่
จบเลย end game อันนี้เอายาโดนได้ยาโดนดึงได้ด้วยเหรอขี่ไอเกมเกมเราซ้อนเราซ้อนซ้อนซ้อนเอมี่เร็ว
ตามไม่ได้มัน
แล้ว
ไป
หล่นเว้ย
เฮ้ยได้ดิ
ได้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 
ได้
เอมี่วิ่งเลย
เดี๋ยวนะตอนกระโดดมันก็กระโดดนะ
โอ้โหและในวันที่เก้าสิบสี่ผมก็พาเพื่อนมาบุกดันกันอีกรอบก่อนจบคลิป ไป
โอ้ยมึงเอากูพวกมึงอ่ะ
กาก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 นี่มาสามมาสามมาโหดด้วยไปไปไป
อุ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ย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 ยังไม่ตาย อุ้ยอุ้ยจะตายเฮลเฮลเฮลเฮ้ และเราก็ผ่านเก้าสิบเก้าวันไปได้ และนั่นก็คือเรื่องราวของ challenge นี้ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามและตอนนี้ช่อง Ominigame มี Discord แล้วทุกคนสามารถเข้ามาหาตี้เล่นเกมได้ตลอดเวลาลิงก์อยู่ใต้คลิปก่อนอื่นขอฝากซีรีส์ไหมครับกับ อาร์ วี ด้วยนะรับรองสนุกแน่นอนไว้พบกันใหม่ในเกมต่อไปกดติดตาม